ฮัลโหลโจ๊ะๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนะทุกคนฝากด้วยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามมาดูกิจกรรมสายฟรีได้นะทุกคนนั้นก็จะมีแจกหลายอย่างนะครับผมนะทั้งกล่องลุ้นตาเชิญสกิน legend ถาวรนะครับกล่องฮีโร่หรือว่ากล่องสกิน 100% นะทุกคนก็สามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็สรุปแล้วก็อัปเดตไว้หมดแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับผมนะเป็นสกินของธีมคริสต์มาสนะครับที่กลับมานั่นเองนะครับผมนะก็คือสกินของ Laville Christmas นั่นเองนะครับวันนี้กิจกรรมได้วนกลับมาอีกแล้วนะครับเป็นสกินระดับ Miracle นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับเตรียมคูปองไว้เท่าไหร่พอนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวไปพร้อมกันนะครับเราก็จะสรุปให้เนาะว่าราคาเบสเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดทุกคนจะเหมาเนี่ยกี่คูปองนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมไปรับชมกันเลยครับหยุดหยุดหยุดสำหรับผู้ติดตามช่อง God USOPP วันนี้เติม ROV มีส่วนลดพิเศษ เพียงทุกคนกดลิงก์ใต้คลิปจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับให้ทำการคัดลอกโค้ดตรงนี้นะครับและกดลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อทำการใส่โค้ดส่วนลดนะครับจากนั้นก็ใส่เลข Open ID นะครับแล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงิน เลือกแพ็คที่ทุกคนโดนใจได้เลยนะครับผมพอเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับใส่โค้ดที่คัดลอกไว้เมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับและไม่พอนะครับใครที่มี Richman Coin นะครับสามารถลดเพิ่มเติมได้อีกนะทุกคนโค้ดนะครับมีจำกัดนะทุกคนช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะทุกคนนะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับ วงแหวนคริสต์มาสนะครับ30คูปองนะครับ การันตีเป็นไม้กวาดเนาะแลกรางวัลทุกการเล่นนะครับผมนะสะสมแลกของรางวัลในร้านค้าได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมวงแหวนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้นะครับผมนะวงแหวนตรงนี้นะครับผมนะซึ่งสกินของลาวิวเนี่ยใช้ไม้เท้าตัวนี้นะครับก็คือ 110 ไม้เท้าได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคูณจำนวนไปเลยนะครับผมนะเอาแบบเหมาๆเลยนะทุกคนนะยังไม่ต้องมีส่วนลดยังไม่ต้องดวงดีนะครับ5ครั้งเนี่ย30คูปองนะครับผมนะก็คือสุ่มไปเลยครับผม 110 ครั้งนะครับคูณเข้าไปได้เลยนะครับจะอยู่ที่ 3,300 คูปองได้เลยนะครับแต่ตรงนี้เป็นกรณีแบบเหมานั่นเองนะครับซึ่งมันมีส่วนลดอยู่นั่นเองครับผมก็คือต้นคริสต์มาสตรงนี้นะเราสามารถซื้อในราคาครึ่งหนึ่งนะครับได้ทั้งหมด 3 ครั้งนั่นเองนะครับผมนะก็คือครั้งละ 75 คูปองนะครับได้ทั้งหมด 25 ต้นนะถ้าเกิดเราซื้อไปเลยครับผม 3 ครั้งนะทุกคนนะและเราเอาไปหักลบกันนะทุกคนนะก็คือสกินของลาวิลนะครับผมนะสกินตัวนี้นะครับจะอยู่ในราคา 3,000 กับ 75 คูปองนั่นเองนะครับซึ่งมันถูกกว่าการกลับมารอบแรกเนาะเพราะว่ามารอบแรกเนี่ยราคาถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณ 3,105 คูปองนะครับแต่ครั้งเนี้ยก็คือ 3,075 คูปองนะครับอันนี้คือราคาเหมาแบบ คือทุกคนดวงไม่ดีได้ทีละหนึ่งได้ทีละหนึ่งเลยนะคือแบบราคานี้เลยครับแต่ถ้าเกิดสมมติบางคนสุ่มไปแล้วแบบได้ไม้กวาดเพิ่มขึ้นบางทีสุ่มไป1ครั้งสุ่มไป5ครั้งเนี้ยอาจจะได้มา10เลยได้อย่างละ2เลยทุกคนนะมันก็จะถูกลงไปอีกนั่นเองนะครับนะซึ่งราคาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเตรียมไว้แค่ 3,000 กับ 75 คูปองก็เพียงพอสำหรับสกินของลาวิลสกินนี้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติใครที่จะสุ่มนะครับผมนะก็แนะนำว่าให้มาเก็บตรงนี้ไว้ด้วยเลยนะครับผมนะเพราะยังไงแล้วเนี่ยราคามันถูกกว่านะครับตรงนี้คือซื้อได้3อันนะครับผมนะนี่แบบนี้เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูด้วยเนาะนี่ซื้อราคาแบบนี้นะครับก็ลดราคาไปเลยครึ่งหนึ่งนะทุกคนโอเคกดเปิดไปเลยครับนี่เราก็จะทั้งหมด 75 ต้นนะครับผมนะก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดในกิจกรรมครั้งนี้ได้นะครับผมสำหรับใครที่จะเอาสกินของลาวิลขอสรุปอีกทีนึงราคาเตรียมคูปองไว้ที่ 3,000 กับ 75 คูปองก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วจะถูกกว่านั้นไหมอะไรยังไงแล้วแต่ดวงเลยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เขาก็จะมี rate อยู่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะนี่ทุกคนวงแหวนคริสต์มาสนะครับสกินเนี่ยอยู่ที่ 0.79% นะครับแพ็คเอฟเฟกต์ท่าเต้นนะครับผมนะ 2% แล้วก็ลูกกวาดไม้เท้าเนี่ย 97.21% นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นแพ็คไม้กวาดลูกเท้าอยู่ไม้กวาดตรงนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสุ่มสกินด้วยนะครับที่จริงสกินคิวกอดตัวนี้เหมือนจะเป็นสกินแจกฟรีนะแต่สกินโอมานเนี่ยไม่แจกนะทุกคนนะเป็นสกินซื้อนะครับแต่อยู่ดีผมก็ไม่มีสกินของคิวกอดไปได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะก็เดี๋ยวจะสุ่ม2สกินนะครับส่วนสกินลาวิลคูปองผมไม่เพียงพอนะครับผมนะก็อาจจะสุ่มเอาเท่าที่พอก่อนแต่ว่ามารีวิวให้ดูนะครับว่ามันจะเล่นได้ประมาณไหนนั่นเองนะครับโอเคก็กดสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะใครอยากได้สกินลาวิลก็สุ่มไปเลยครับผมนะจนกว่ามันจะได้ครบ110คูปองนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมบางทีมันจะมีดวงดีแบบนี้คืออันนี้ได้1อันนี้คือเท่าทุนส่วนนี้คือได้2อันและอันนี้คือเราได้กำไรแล้วคือคูปองมันก็จะลดลงมาเข้าใจใช่ไหมทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูเนาะว่า ผมมีคูปองอยู่เท่านั้นน่ะผมจะได้ไม้กวาดตัวนี้กี่อันนะครับเราทุกคนก็สามารถลองไปคำนวณคร่าวๆกันดูได้นะครับตัวนี้ก็ใช้สูตรการเขียนไปแล้วผมนะคำที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้องพิมพ์คำว่าอะไรนะครับ โอ้โหอันนี้ได้1 <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมนะเราเหลือต้นคริสต์มาสอีก1อันนะครับผม25อันนะครับเป็นการสุ่มแบบส่วนลดครั้งที่3นะครับ อันนี้ได้มา2อันนะครับผมแบบนี้เนาะโอเคตอนนี้นะครับเราได้มา18และสำหรับการเสียไปทั้งหมด200กว่าคูปองได้นะครับเราก็แต่ตรงนี้มันจะไม่มีแพ็คอื่นแล้วนะคือมันจะไม่สามารถซื้อได้แต่ปกติแล้วมันจะมีส่วนลดมากกว่านี้เนาะแต่อันนี้เหมือนกับใส่มาแค่อันเดียวเองนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะ reset หรือเปล่าถ้าเกิดใครไม่รีบก็รอดูวันพรุ่งนี้ก็ได้นะทุกคนนะแต่ผมจะมาลองทำคลิปให้ดูไงก็เลยเดี๋ยวจะสุ่มให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองนะครับ ปรับโอเค ไปครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ ปังโอ้โหนี้เกลือล้วนนะครับได้ทีละ1 1 1หมดเลยอันนี้คือเท่าทุนเลยนะทุกคนนะโอเคไปกันต่อครับ ซื้อไปอีกครับผมเพราะเราจะต้องสุ่มนะครับ ปึ๊บ โอเคไปกันเรื่อยๆครับ ปัง เอาอันนี้ก็เท่าทุนก็คือ1 1 1หมดเลยทุกคน <laughs> โอเค ไปกันต่อครับถ้าเกิดสุ่มครั้งนี้ผมก็น่าจะได้สกินของโอมาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดคนที่จะเอาสกินของลาวินเนี่ยก็จะต้องไปกันต่อนั่นเองนะครับ ปั้งมี2มาไหมโอ้โห1ล้วนเลยนะครับผมนะตอนนี้คือผมสามารถแลกสกินของโอมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็คือสกินนี้นะครับโอมาแซนต้านะครับแต่เดี๋ยวจะลองสุ่มเอาคิวกอดไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะไหนๆก็มาทำคลิปแล้วก็สุ่มเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่เสียหายไม่เป็นไรครับผมเฮ้ยโหเผลอกดทีเดียวโหได้1หมดเลยว่ะ GM ทำไมใจร้ายอย่างนี้ทำมั่วๆมั้งดิกดข้ามเลยเนี่ยได้คนอย่างเงี้ยคือมันจะดวงดีขึ้นมานิดนึงถ้าเกิดเราได้2แต่บางคนอาจจะแบบได้5ได้ เขาเรียกไงได้5ได้6ได้10อะไรแบบนี้ทุกคนนะก็ตรงเนี้ยคือสูงสุดเนี่ยมันมี20เลยนะทุกคนนะถ้าเกิดใครได้20เนี่ยก็คือ โคตรคุ้มอ่ะคือประหยัดคูปองไปได้เยอะแน่นอนทุกคน <laughs> ปังโอ้โหได้1หมดเลยโอเคได้เท่านี้แหละ คูปองผมไม่พอแล้วเหรอเนี่ย โอเคครับผมนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่จะเอาสกินเนี่ยก็ไปกันต่อเลยนะทุกคนนะจนกว่าจะครบ110คูปองแต่ราคาเนี่ยถ้าเกิด ทุกคนไม่ได้แบบท่าเต้นนะครับผมหรือว่าไม่ได้แบบชิ้นส่วนเนี่ยเอฟเฟกต์สังหารแบบนี้นะครับผมเนี่ยเอฟเฟกต์วาร์ปอะไรแบบนี้ทุกคนนะถ้าเกิดแบบไม่ได้ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยยังไงแล้วก็ไม่เกิน 3,075 คูปองแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนดวงดีได้5มั่งได้10มั่งได้20มั่งเนี่ยอันนี้ราคาจะถูกลงแบบชัดๆเลยได้เลยนะครับผมนะก็จะมารีวิวคร่าวๆประมาณนี้ได้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะใครที่จะสุ่มเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจกันได้นะครับถามว่าถูกจากครั้งแรกที่กลับมาไหมจากกิจกรรมเดิมเนี่ยมันถูกกว่านะทุกคนนะแต่มันก็ไม่ได้ถูกกว่าขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถจัดได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รีบเนี่ยก็รอกลับมาในครั้งถัดๆไปก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่าสกินเนี่ยก็คิดว่าน่าจะวนกลับมาทุกปีเนาะถ้าเกิดใครไม่รีบก็สามารถรอได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้อยากจะเก็บสะสมก็จัดไปเลยครับผมโอมาอ๋อนี่ทุกคนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ Snow Festival นะครับ Santa โอมานั่นเองนะครับผมก็สามารถไปรีวิวสามารถไปลองเล่นกันได้นะทุกคนเนาะหมดกันกี่คูปองก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.